สปาร์ต้าลง
ไม่อยาก
แบกมาเลย
ตากูยี่เหลือง
สามตัวไปเลย
กูยิง
ทิ้งแม่งแบบ
พลิก
แท็กถูเลยนะไอ้เหี้ย
ถ้า
กูวาง
มึงก็ยิงพวก
กูอยู่ดิพ่อไม่พระเอกเก๋ไงวะไอ้เหี้ยยอกยอน
กูบอกให้
มึงวางมีด เร็ว
Hello, son.
เหี้ยเก่าดิ
พวกมึงเนี่ยมึงสาม
ตัวนะพาเพื่อน
มึงกับเบอร์แดก
ยาเขียวต่อ
ไปหอไป
เจอกันระบำหมานะเพื่อน
สปาร์
ต้าลง
ไม่อยาก
แบกมาเลย
ตากูยี่เหลือง
สามตัวไปเลย
กูยิง
ทิ้งแม่งแบบ
พลิก
แท็กถูเลยนะไอ้เหี้ย
ถ้า
กูวาง
มึงก็ยิงพวก
กูอยู่ดิพ่อไม่พระเอกเก๋ไงวะไอ้เหี้ยยอกยอน
กูบอกให้
มึงวางมีด เร็ว
Hello, son.
เหี้ยเก่าดิ
พวกมึงเนี่ยมึงสาม
ตัวนะพาเพื่อน
มึงกับเบอร์แดก
ยาเขียวต่อ
ไปหอไป
เจอกันระบำหมานะเพื่อน